ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายที่เราจะได้น้อมส่ง
เริ่มแล้วพี่น้อง
สรีระสังขารของพระอาจารย์ปู่เฮาขึ้นสู่สรวงสวรรค์
ตก ทีมงานขายน้ำเฮาไก่จะหมดแล้วพี่น้อง
เบิดแล้ว
สบายดี
นี่สิโลก
วันนี้เฮาสิไปเฮ็ดโฮงทาน
อันนี้เพิ่นมาถามข่อยเพิ่นว่าสิเพชรสังฆทาน
มาดิเอ๋ย
สบายดี ลูก มาดีเด้อลูก เอ้าเอ้า
หงฐานเขาเอิ้นหงฐานมัน
อีหยังล่ะนี่โอ้ยมันหัวมันหัวมันหัว
โอ้ย
โอ้ย
ขี่ขี่กระเพร่งเวิร์ด
เพราะว่าเนี่ยมามันเห็นเป็นตอนเป็นตอนอยู่
ทงขาดบ่
มันหัว
นี่นี่ทงทงมันหัวโอ้
มันหัวโอ้ไอ้ซ่า
เอาตัวนี้
โตแนวตอง
ตักตัวเก่าอีกก็ได้มันบ่
เออคือเปลี่ยนตัวใหม่ซะ
เป็นหยังดอก
เอาตัวนี้อยากตองกาแฟเด้
มันก็ขี่กระเพร่ลงลงได้เติบแล้วฮะ
ลายแล้วแต่ดุนเฮ้ย
บ่แม่นแต่ทำอีถูกบ่
ย่านอยู่
บ่บ่
มองว่าเขากระโดดมัน
บ่แม่น อืม
ตักใส่หม้อเลยแล้วก็ได้กระตองมันที่เก่า
แม่น่ะเห็น
กระยามันน้อยหนึ่ง
อันหนึ่งผู้ดีเซฟเอาก้นถังเนาะ
บ่น้อยแหละ แล้วก็มีเขาเอิ้นน้ำอิหยังนี่
อืมมันสิขอนอยู่กดทั้งยามมัน
ชานม
เอาตัวเก่าอย่างเนี้ย
น้ำซานมแน่
มีแต่ว่ายามตักเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวเก่าหันมานี่มารับก่อน
ไอ้เกม
เอามาจากอันละนี่อันนี้
สอง
บายดี
สองก็ได้บ่อย
ฮะ
เอาออกตรงมัน ไปหมอ เดี๋ยว
เฮ็ดจะได้เนาะ
เอาเตรียมกาเตรียมไปเฮ็ดโรงทาน
เป็นอย่างคือต้องได้ไปเฮ็ดโรงทาน
อ่าอยู่วัดเขาเจ้าวัดบ้านใดก็วัดแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละ
บ้านไหน วัดบ้านนาลงนาลงก็ผ่านไปจากหลัก
อ่าแล้วก็
เจ็ดแปดลักบ่
แบบ อาจารย์อาจารย์เพิ่น
แมน
มรณภาพ ก็เลยเขาเจ้าสิมีพิธี
ออกอยู่ไหนนี่บ่ได้หรอก
แบบ
เออมันก็ไปอยู่ก้นถัง
แบบ ฌาปนกิจศพ
อยู่ก้นบ่อืมบ่ลอยดิ
ก็เลยเฮาก็เลยต้อง ก็เลยเป็นจิตอาสาไปเฮ็ดโรงทานเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ทรงลอย จ้าเฮ็ดทางทีกะ
อืม
จำเนื้อบ่ออก
เฮาไปเฮ็ดโรงทานเนาะ ไป
จะทำอีกเด็กอะ
อ่าถวายน้ำถวายน้ำหวาน ชานมกาแฟ มื้อนี้
มันบ่ลงเนาะ
ไปบ่ลูกไอ้เกมบายดีก่อน บายดี
มึงไปเอาหน่ะเนาะ
พี่น้อง บายดีเด้อ
โอ้บัดตีแล้วหันยังอันนั้นน่ะก็กองเอาก็ได้
<laughs> ไอเกมเด้อ
ได้บ่
เออ
จะมีกระทางกองมันก็คือว่าแหละนมเนาะ
ไปบ่ ไปเนาะ ไปพี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทางกันเลยบัดนี้ เอาของขึ้นรถแล้วยังสิไปแวะ เอากระถังน้ำแข็งอยู่พี่น้อง
สิบ่ความบ่ดิ
กระถังน้ำแข็งแล้วก็ซื้ออีกหลายอย่างอยู่
อ๋อมันคุ้มในทางนรงค์
เป็นของเฮา คุ้มอยู่ไส
บอนขวาคุ้มบักใหญ่
คุมค่อนค่อนคุมแล้ว
ค่อยเข้าไปเมื่อวานนี่
คุมแล้วก็จอดที่นั่งนอกก็ได้
คุ้มก็เจ้าปูย่างเบิดแต่ว่า
เอ้าอยู่บนครัวหันเด้คุ้มบักใหญ่บักใหญ่เป็นคุ้ม
โอ้ยน้อยเดียวว่าเป็นหยัง
ไป
อ่ะเอาเกือบดู
ไปไปขากี้
ไป
เพราะว่าค่อยเข้าไปเมื่อวานก่อนเนาะ
ตอนนี้ก็มาหอดได้แล้วพี่น้อง กำลังกาเกียมที่ทำการเพิ่นเอิ้นว่าขายน้ำ ขายของนั่นแหละ พิธีของเพิ่นจัดขึ้นอยู่ปราสาทเด้อพี่น้องบ่ได้จัดขึ้นอยู่วัด เดี๋ยวพาให้พาเบิ่งชมในงานเนาะ
เฮ็ดดีๆนี่ติ มักน้ำลังเสือแหลงแห้งคือเฮ็ดดี
เพราะว่า เฮามาเฮ็ดเรื่องอะไร เฮามาอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับคุณแม่
นี่ก็เป็นกระถังน้ำแข็งของเฮา
เพื่อ มหาผลกุศล ให้พระอาจารย์ เท
พี่น้องเบิ่งก่อน
โย รวมอายุได้เป็นสิบหกปีสี่สิบสามพรรษา
นี่แม่นสถานที่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่เพิ่นล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า
เป็นคล้ายๆแบบ
ฉะนั้นเฮาในนาม
มีแต่ ธาตุเนาะแต่มีแต่เจดีย์
ศิษยานุศิษย์
แบบปราสาทนะพี่น้อง
ในนาม ทุกท่าน
แต่ว่าอยู่แปะกับวัดเลยนะอยู่ไกลกับวัดเลย
ก็มาร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกัน อยู่ในมื้อนี้วันนี้
พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
เพราะว่า
ก่อนสิเริ่มงานเพิ่นกำลังเคลื่อนศพออกมา
ฟ้าฝนชลทานเพิ่นเป็นอกเป็นใจ เออเฮาก็สิเร่งๆหน่อยหนึ่งอย่างว่า
ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลื่อนศพเข้ามาเนาะพี่น้อง
ธัม มานังอนันตรปัจจเย
เป็นศพพระอาจารย์
นาปัจจโย ปุริมาปุริมา กุศล ธรรมาปฏิมา นัง ปฏิมา นังอปยกตานังธัมมานังอนันตรปัจจเย นาปัจจโย ปุริมา ปุริมาอปยกตา ธรรมาปฏิมานังปฏิมานังอากปยกตา นังธรรมานังอนันตรปัจจ
คนหลายพี่น้องคนหลายแฮง
เย นาปัจจโย ปุริมาปุริมาปยกตา ธรรมา
คนหลายหลาย
ปฏิมา ปฏิมานังอกุศล
นี่ทีมงานขายน้ำเฮา ทีมงานขายน้ำเฮาอยู่เบื้องนี้ โอ้ขายดีแห้งพี่น้อง ขายดีครับขายดีครับ
นี่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
อันนั้นยังค่ะ
โอ้ขายดีแห้งพี่น้อง ขายดีแห้งขายดีแห้ง คนเต็มเลย
ใส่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 เอ้ยใส่ใส่ปินมาบนขายกาแฟแน่ใส่
<laughs> คนแออัดเลย เต็มเลยบ่พอข้าวกันหนาจะเบิดพี่น้องเอ้ย
น่าจะบ่พอ
หนาจะบ่พอเนาะ
จอกไปเอาเนี่ยนะจอก
นี่นะเอาเลยนะนี่ เออกาแฟแซ่บ
คนหลายแห้ง
กาแฟแซ่บเด้อกาแฟแซ่บเด้อ
ทีมงานขายน้ำเฮาไก่จะหมดแล้วพี่น้อง
เบิดแล้ว ชาเขียว
จอกพ่ออยู่ดี
จอกน่าจะบ่พอดิต้องได้
จอกหน่อย
เขา
บ่มีรถไป
ยืมรถจักรเขาไป จองเบิ้ง เว้ยจะไปไปยืมรถจักรเขาบ่ยืมรถจักร
ไปคอยซะสาไปยืมไปซื้อพันไปบ่
จ้าแล้วคน
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเนาะ เพิ่นตอนนี้เพิ่น ได้ว่าง ศพไว้ในสถานที่ ออกไปบ่ได้เด้อพี่น้องอยู่ไกลๆนี่เนาะ มันก็ออกไปไกลๆบ่ได้ดอกพี่น้องอยู่ไกลๆเด้อ สภาพเส้นทางกับเปื้อนๆแน่ฝนตก มาเบิ่งทีมงานขายน้ำเฮาดีกว่า
จัวบนไม้จัวบนไม้
ไกลหอดพิธีเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จัวบนไม้ขึ้นมาเบิดตัวนี้จัวบนไม้
ตอนนี้ประชาชนกำลัง เอาดอกไม้จันทน์
เออไว้ไว้เด้อเด้อไว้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 
ธูปเทียนเนาะขึ้นไปถวายพระเพลิงหั้นนะพี่น้อง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายิ่งถ่ายจัวบนไม้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ห้านจัวบนไม้อยู่ทั้งสองฝั่ง
เฮาอยู่บ่
จัวบนไม้อยู่สองฝั่งนะ
ใช่ชนะอีไม้ใช่ไม่เท่าไร
ไปจังอยู่เออ อยู่สองแบ่งทั้ง เออตั้งเจ้าหน่อยจะออกมาพี่เจ้า
ผู้คนหลายพี่น้องเอ้ย
เอาสกูถอยนั่นหนึ่งสกูถอยนั่นหนึ่ง
หลายร้อยหลายพันหลาย
เออโอเคพอ
เด้อมาเด้อ
ร้อยนะ
เอาท้ายบัตร
เพิ่นก็ได้เนาะ
ไม่ใช่ไม้ใช่ไม่เท่าไรอีหัน
อ่าสำหรับพอออกไม่ออกบัดนี้ อ่าค่อยๆขึ้นเด้อเพราะว่าเบิ่งตามหาดโฮงเฮาแน่ เออ ค่อยๆขึ้นเด้อขึ้นเบื้องไหนก็ลงเบื้องนั้นก็ได้ขึ้นเบื้องลงเบื้องใหม่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกแต่ว่าบ่บ่แหย่กันเด้อบ่แหย่กันเด้อ เออบ่แหย่กันเด้อ
คนดังไหลมาทุกสารสาทิศ เพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าต่อไปมันขอเฮียนเซิร์น
นับตั้งแต่ เจ้าเมืองเพิ่นก็ยังลงมาเนาะ
ขอเฮียนเซิร์นอำนาจการปกครองตามยันตังตลอดหอดยาม
เบิ่งไปได้หลายมุมพี่น้อง
ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายที่เราจะได้น้อมส่ง
เริ่มแล้วพี่น้อง
สรีระสังขารของพระอาจารย์ปู่เฮาขึ้นสู่สวงสวรรค์ หลังนั้นให้น้อมจิตน้อมใจ เออน้อมจิตน้อมใจเออของเจ้าของให้เกิดความสงบ เออถือว่าเป็นวาระสุดท้ายเนาะ
ถ่ายถ่ายสุด สุดท้ายถ่ายสุดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เบิดเลยพี่น้องมัน ฝนก็สิตกเนาะ เดินทางกลับกับพี่น้องบ้านนี่ เดี๋ยวสำเร็จ ในการ อ่าเฮ็ดโฮมท่านมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดินทางกลับบ้านเฮา แต่ว่าเขาของยังบ่ทันได้เก็บเทื่อ คนร้ายคนร้ายพี่น้องเอ้ย
ค่าแดดเลย
เดี๋ยวแล้ว
เตี้ยอันนี้ดี
หนังแห้งไม่แห้งเนาะ
อืมปังบ้า
ใส่เด้อนี่
หยุด
อยู่ในรถบ่